สวัสดีครับผมชื่อปรัชญาทิวนาเป็นประธานภาคเหนือและก็เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน ไม้กฤษณาแห่งประเทศไทย ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับและผมเป็นคณะกรรมการของกองทุนไม้กฤษณาแห่งชาติ วันนี้ผมมีนโยบายที่จะมานำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนทั้งหมดที่เป็นสมาชิกของวิสาหกิจชุมชน เรื่องเกี่ยวกับ การปลูกไม้กฤษณาร่วมกับกัญชา นโยบายของพวกผมคือจะไม่มีการ สมัครวิสาหกิจชุมชนอย่างอื่นนอกจากเราจะเป็นวิสาหกิจชุมชนไม้กฤษณา แห่งประเทศไทยแล้วเราจะมี โควต้าในการปลูก นะแล้วเราจะใช้ ปลูกไม้กฤษณาแล้วเอากัญชาเข้ามาร่วม ในการ ปลูกร่วมกันต่อไปศูนย์ที่เชียงใหม่จะรับเรื่อง โรงกลั่นน้ำมันกัญชาแล้วโรงกลั่นของไม้กฤษณาและโรงพยาบาลแพทย์แผนไทยเราจะจัดเป็นแหล่งเรียนรู้ ของไม้กฤษณาแล้วจะเป็นแหล่งเรียนรู้ของ แพทย์แผนไทยของจังหวัดเชียงใหม่เป็นศูนย์ร่วมกับจังหวัดลำปางจังหวัด แม่ฮ่องสอนจังหวัดลำพูนรวมกันทั้งหมดสี่จังหวัดรวมเป็นหนึ่งศูนย์ แล้วของภาคเหนือเรา ก็จะมีทั้งหมด สี่ศูนย์ภายในสิบเจ็ดจังหวัดนะครับเราจะจัดศูนย์โดยที่ มีจังหวัด นครสวรรค์ร่วมกับกำแพงเพชรร่วมกับอุทัยธานีและพิจิตรจะเป็นหนึ่งศูนย์เชียงรายเป็นศูนย์ที่สอง คือเชียงรายแพร่น่าน และก็ อุตรดิตถ์นะรวมกันส่วนของจังหวัดพิษณุโลกก็จะเป็นศูนย์ใหญ่ศูนย์หนึ่งมีจังหวัดสุโขทัยตากและ เพชรบูรณ์นะรวมร่วมเป็นศูนย์ที่ จังหวัดพิษณุโลก นะโดยประธานของ สำนักงานพืชเศรษฐกิจจะเป็นประธานของวิสาหกิจชุมชนแต่ละแห่งนะเป็นเป็นทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ งั้นผมก็ฝาก อนาคตไว้กับ พี่น้องทุกคนเพื่อจะได้ พลิกฟื้นประเทศไทยให้พ้นหนี้จากเศรษฐกิจโควิด และขอให้พวกท่าน ก็ติดตาม โครงการของพวกเรา ในโอกาสต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับ